นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ ยัคเคพันเต
ยัคเคภันเต
สังโฆปฏิชานาตุ
สังโฆปฏิชา
มะยังพันเต
มะยังภันเต
เอตังปฏิปยุคัง
เอตังปฏิปยุคัง
สะปะริวารัง
สัปปะ ริวาลัง
เตมาสัง
เตมาสัง
พุทธัสสะปูชนัตถายะ
พุทธะ ปูนะมัจฉายะ
อิมัสสมิง
อิมัสมิง
อโปสถาคาเร
อโปสถาคาเล
นิตยาเทมะ
นิพยาเทมะ
สาธุโนพันเต
ทุโนภันเต
อะยังเตมาสัง
อะยังเตมาสัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ปูชนัตถายะ
ปูชานัตถายะ
ปะทีปะ
ปฏิปะ
ยุคัสสะ
ยุคัสสะ
ทานัสสะ
ทานัสสะ
อานิสังโส
อานิสังโส
อัมหากันเจวะ
อัมหากังเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิโต
อาทีนันจะ
อาตีนันจะ
ปิยชนานัง
ปิยะชนานัง
ทีฆรตัง
ทีฆารตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
สังวัตตตุ
สังวัตโต
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ
ขอพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์
โปรดรับทราบ
โปรดรับทราบ
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอมอบถวาย
ขอมอบถวาย
เทียนคู่นี้
เทียนคู่นี้
พร้อมกับของบริวาร
พร้อมกับของบริวาร
ไว้ณอุโบสถนี้
ไว้ณอุโบสถนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษา
ตลอดพรรษา
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
แห่งการถวายคู่เทียนนี้
แห่งการถวายคู่เทียนนี้
เพื่อเป็นพุทธบูชา
เพื่อเป็นพุทธบูชา
ตลอดพรรษานี้
ตลอดพรรษา
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงเป็นไปเพื่อประโยชน์
จงเป็นไปเพื่อ
เพื่อความสุข
ความสุข
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลายด้วย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
แก่ปิยชนทั้งหลาย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
มีมารดาบิดาเป็นต้นด้วย
ตลอดกาลนานเทอญ
กาลนานเทอญ
สาธุ
ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสมิจฉตุสเพปุรินตุสังกปาจันโทปนรัสโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีที่ขายุโกภวะอภิวาทนาสิริสนิจังวุธาปจายโนจตารโรธรรมาวัฏันติอายุวโนสุขังพระรัง
สาธุสาธุสาธุ
กะพะก่อนลง